รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
All Around Tech เปลี่ยนโลกใบใหม่ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ช่วง Tech Update
Tech Update สัปดาห์นี้ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนำคณะสื่อมวลชน ลงพื้นที่สะพานท่าเทียบเรืออ่าวปอในอำเภอถลาง เยี่ยมชมโครงการท่าเรืออัจฉริยะ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทางทะเล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเสริมความปลอดภัย อีกทั้งเป็นการควบคุมการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการท่าเทียบเรืออัจฉริยะจะทำขึ้นเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทางทะเล โดยได้มีการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้บริหารจัดการท่าเทียบเรือ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบลงทะเบียน เพื่อให้ผู้ประกอบการนำเที่ยว หรือเจ้าของเรือกรอกข้อมูลรายชื่อผู้โดยสาร กัปตัน ลูกเรือ รวมไปถึงชื่อเรือ และเส้นทางการเดินเรือก่อนที่เรือจะออกจากท่าในแต่ละวัน จากนั้นระบบจะมีการรายงานข้อมูลต่างๆ ให้กรมเจ้าท่าดำเนินการตรวจสอบตามความถูกต้อง และมีการจัดเก็บข้อมูลเพื่อเป็นไปตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีประตูอัตโนมัติ ตู้อุปกรณ์ลงทะเบียน ผู้โดยสารหน้าท่าเรือพร้อมกับกล้อง CCTV มีการตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจจับใบหน้า เครื่องอ่านบัตรประชาชนและหนังสือเดินทาง รวมไปถึงให้บริการสายรัดข้อมือติดตามตัวบุคคล และร้องขอความช่วยเหลือเมื่อประสบภัย แพลตฟอร์มทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาในลักษณะของ One Stop Service มีการเชื่อมต่อข้อมูลด้านการประกันภัยแบบอัตโนมัติ เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น โดยนักท่องเที่ยวสามารถนำสายรัดข้อมือยืนยันการเคลมประกันภัยกับโรงพยาบาลได้ โดยไม่จำเป็นต้องติดต่อกับประกันภัย หรือมีการนำเอาเอกสารยืนยันตัวตนก่อนการรักษา ซึ่งเป็นการช่วยลดขั้นตอนและระยะเวลาเป็นอย่างมาก
สวัสดีครับ พบกับรายการ All Around Tech เปลี่ยนโลกใบใหม่ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ วันนี้ช่วง Tech Topic เราจะมาคุยกันเรื่องแอปหมอชนะ
ช่วง Tech Topic สนับสนุนโดย
จากเหตุการณ์การระบาดของโควิด -19 ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร ไล่มาจนถึงการจัดงานปาร์ตี้ของเหล่าคนดังกลางเมือง หลายครั้งเราพบว่าเราจะไม่สามารถติดตามไทม์ไลน์ของบุคคลที่ไปรวมกลุ่มกันจนเกิดการแพร่ระบาดต่างๆ จนมาวันนี้เรามีแอปหมอชนะเข้ามาแล้ว หลายคนตั้งข้อสงสัยครับว่าแอปหมอชนะจะใช้งานอย่างไร จะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเราเกินไปหรือไม่ วันนี้เราจะมีท่านผู้ใหญ่มาให้คำจำกัดความว่าแอปหมอชนะดีอย่างไรใช้งานอย่างไรในช่วงถัดไป สำหรับเรื่องของแอปหมอชนะนะครับผมขอขยายความนิดนึง ในแอปหมอชนะเนี่ยมันจะมีการแบ่งจำกัด ความเสี่ยงแบ่งเป็นสีออกไปด้วยกันทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่สีเขียวคือมีความเสี่ยงต่ำมากนะครับไม่มีอาการไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศในช่วง14วันที่ผ่านมา สีเหลืองมีความเสี่ยงน้อยนะครับอาจจะมีอาการไข้หวัดแต่ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศหรือใกล้ชิดกับบุคคลที่มีความเสี่ยงในช่วง14วันที่ผ่านมา สีส้มมีความเสี่ยง สูงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะเดินทางไปต่างประเทศหรือใกล้ชิดกับผู้มีความเสี่ยงในช่วง14วันที่ผ่านมานะครับ แต่ยังไม่แสดงอาการแต่ท่านต้องกักตัว14วันนะครับ ส่วนสีแดงจะเป็นสีที่มีความเสี่ยงสูงมีอาการและมีประวัติเดินทางไปต่างประเทศในช่วง14วันที่ผ่านมาท่านต้องไปหาหมอโดยทันทีครับ
Tech Review ดีแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว วันนี้โอขอนำเสนอนี่เลยค่ะเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิที่หน้าผากแบบ 3 in 1 คุณสามารถวัดไข้ได้อย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องสัมผัสกับผิวค่ะ อีกหนึ่ง gadget ดีๆ ที่โออยากจะแนะนำนะคะ ทุกบ้านต้องมีเลยค่ะ นี่คือเครื่องวัดอุณหภูมิที่หน้าผากของออมรอน รุ่นนี้มีชื่อว่า MC720 ด้วยฟังก์ชันที่ใช้งานได้แบบ 3 in 1 ดีไซน์สวยสวยด้ามจับก็ยังถนัดมืออีก สามารถวัดอุณหภูมิได้โดยที่ไม่ต้องสัมผัสผิวเลยนะจ๊ะพี่จ๋าการใช้งานก็แบบ 3 in 1 ค่ะ สามารถวัดอุณหภูมิได้ทั้งแบบองศาเซลเซียส และองศาฟาเรนไฮต์สามารถวัดอุณหภูมิพื้นผิววัตถุได้ด้วยนะคะ และวัดอุณหภูมิของห้องได้อีกต่างหากโอแม่เจ้า ด้วยความจำทั้งหมดถึง 25 หน่วย และแถมยังมีไฟ black light สามารถดูในที่มืดได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่ 1 วินาที ส่วนการใช้งานเหรอคะ สุดแสนจะง่ายมากๆเลยค่ะ โดยใช้วิธีการวัดอุณหภูมิได้ง่ายด้วยตัวของคุณเอง และวัดอุณหภูมิกับคนที่คุณรักและคุณใกล้ชิด เพียงแค่คุณกดปุ่มเปิด และหันตัวเครื่องวัดเข้าที่หน้าของผู้ที่คุณต้องการวัดอุณหภูมิ 2 นะคะ อย่าลืมดูผลที่หน้าจอแสดงผลด้วย เห็นไหมคะส่องแค่แป๊บเดียวนะคะ ผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว การใช้งานสุดแสนจะง่ายได้เห็นไหมคะ ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก ใครสนใจก็อย่าลืมไป CF ได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะจ๊ะ
แอปตัวนี้ช่วยได้เยอะทีเดียวว่า แทนที่เราจะไปสุ่มหาว่า ไปใครมั่งอะไรต่างๆมั่งพวกนี้มันชัดเจนเลยมันจะบอกออกมาเลยแล้วเขาสามารถที่จะวางแผนในการทำงานเร็วมากถ้าเรา บล็อกได้เร็วที่สุดนะมันจะช่วยให้บริเวณหรือว่าการควบคุมเนี่ยมันทำได้ดีและมีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
เป็นอย่างมาก
ช่วง Tech Talk สนับสนุนโดย
การระบาดของโควิด -19 เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันรับมือ วันนี้เราจะมารู้จักกับแอปหมอชนะนะครับ ซึ่งเป็นแอปใหม่ พร้อมหรือยังครับดร.วิทย์
พร้อมแน่นอนครับพี่ Korn ครั้งใดก็ตามที่จะมีการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆผมพร้อมเสมออยู่แล้วนะครับและวันนี้อย่างที่พี่ Korn บอกนะครับว่าท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้เนี่ยเรื่องของการสอบสวนโรคแน่นอนว่ามันย่อมต้องมากับการที่เราจะได้ทราบว่าบุคคลที่อาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างตอนแรกเราได้ยินไทยชนะตอนนี้เราได้ยินหมอชนะหลายท่านอาจจะอยากรู้นะครับว่าและใจความสำคัญประโยชน์ที่จะได้รับนั้นเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ครับอยู่กับเราแล้วนะครับท่านรองปลัดกระทรวง DES หรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับท่านภูเวียงประคำมินท่านรองสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านรองครับผมจำได้เลยคนไทยตอนนี้มีความคุ้นเคยมากเลยไทยชนะ พอมีหมอชนะมาปั๊บเขาก็ถามว่าเอ๊ะมันซ้ำซ้อนกันไหมมันเหมือนมันต่างกันยังไงบ้างครับท่านครับ
จริงๆมันไม่ได้ ซ้ำซ้อนกันนะความจริงแล้วมันช่วยกัน นะฮะ แต่ว่า ความคุ้นเคยของคนเราเนี่ยจะมีเรื่องของไอ้ไทยชนะมาก่อนใช่ไหมเพราะตั้งแต่เมื่อก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเข้าร้านนี้เอา
ต้องสแกน
สแกนสักหรือยังนะฮะออกมาสแกนหรือยังเพราะฉะนั้น
ครับ
ตัวนี้มันตอนแรกเนี่ยมันจะช่วยบอกว่ามีใครอยู่ในนี้บ้าง นะครับแล้วก็ดูว่ามีความหนาแน่นหรือยังมีกี่คนอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันจะช่วยเรื่องของตัวนี้นะครับแต่ว่าพอหมอชนะเนี่ยไม่ใช่แล้วเพราะว่าพอออกจากร้านไปแล้วจะเกิดไปเจออะไรยังไงเนี่ยเราไม่รู้
ครับ ครับ
นะไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไง จะไปช่วยปกป้องเขายังไง
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ฮะก็เลยเกิดมีตัวนี้ขึ้นมา
ครับ แล้วกลุ่มคนกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องดาวน์โหลดหรือว่าต้องใช้แอปหมอชนะนี่เป็นคนกลุ่มไหนบ้างครับท่านครับ
หมอชนะเนี่ยอยากจะบอกตรงๆว่ามันเป็นแอปที่ช่วยปกป้อง
ครับ
นะความจริงแล้วทุกคนเลยนะควรจะลงนะผมเองยังลงเลยฮะเนี่ยตัวเนี้ยยังมีเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อครับผม ครับ
ช่วยปกป้องเราจากการที่หลงทางหลงไปไหน ก็คือหลงเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงถ้าไม่มีตัวนี้มาช่วยเราบางทีเราไม่รู้ตัวเองเพราะว่าอย่าลืมว่าโควิดอย่างทุกวันนี้ถ้าเห็นคนไอคอกแคกมาเนี่ยเรารู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้ยิ้มแฉ่งมาไม่รู้เรื่องเลยอุณหภูมิก็ไม่สูงอะไรก็ไม่อะไรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเราก็เอ้ยคนนี้ก็ธรรมดาก็ไปสัมผัสเขาไปพูดไปคุย บางคนก็เพื่อนฝูงกันก็
ครับ
เกี่ยวก้อยกันดื่มด้วยกันอะไรต่างๆนี้มันก็เกิดลักษณะแบบนี้ได้
ท่านผู้เวียงครับตอนผมมองแบบนี้ว่าแสดงว่าด้านหน้าประชาชนก็โหลดปั๊บแล้วมันก็จะแทร็กเราไปเรื่อยๆ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะรู้พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงแสดงว่า back office ละหลังบ้านเราจะต้องมีการรวบรวมฐานข้อมูลว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงหลังบ้านทำงานกันยังไงบ้างครับท่าน
ครับ ตัวนี้แต่ละคนที่โหลดเข้าไปคือหลายคนอาจจะกังวลว่า มันจะไปอะไรต่างๆไหมต่างๆเหล่านี้มารู้ว่าฉันเป็นใครอะไรต่างๆนี้หรือเปล่า
ไปกระทบข้อมูลส่วนบุคคล
ไม่ต้องห่วง
ครับ
คือเวลา ท่านโหลดไปเนี่ย ตัว ข้อมูลของท่านเนี่ยจะปรากฏแค่เหมือนกับว่ามีโทรศัพท์เครื่องนึงแต่ว่าโค้ดมันจะเป็นตัวยึกยือยึกยือเราอ่านไม่รู้เรื่องเพราะมันเป็นตัวคอมพิวเตอร์
อ๋อ มีได้ระบุชื่อว่างั้นอ่ะไม่ได้ระบุชื่อ
ไม่มีชื่ออะไรก็ไม่รู้
ครับ
นามสกุลหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้
อืม
อ๋อ
นะครับไม่มีเบอร์โทรศัพท์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่จะรู้ว่า มันเป็นตัวโค้ดของไอ้ตัวนี้นะฮะถ้า
ครับ
อืม
เกิดว่า ท่านเข้าไปนะฮะข้อมูลนี้ได้ถูกส่งไปที่ควบคุมโรคนะครับเขาจะคอยดูถ้าเกิดว่าในจุดที่ท่านมีปัญหามีความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเตือนมาในนี้
ครับ อ๋อเตือน
เขาไม่ได้มี
อืม
ที่โทรศัพท์
จดหมายถึงคุณโน้นคุณนี้เนื่องจากว่าท่านอะไรนะ
อืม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 
คือข้อมูลจะเตือนขึ้นมาที่โทรศัพท์ของเราเลยนะ
ไม่มี ใช่
อืม
ครับว่าท่านกำลังเข้าไปสู่จุดเสี่ยงแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
นะครับให้หลีกเลี่ยงในจุดนั้น
อืม
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
พูดง่ายเวลาเห็นเนี่ยมันจะเห็นเป็น device
ใช่ใช่
ใช่
ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ไปแจ้งเตือนนั่นเอง
ใช่ครับ
ทีนี้ผมเชื่อว่าการทำแบบนี้เนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะกระทรวง DES
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าการทำงานร่วมกันกับกระทรวงอื่นโดยเฉพาะยิ่งเลยสาธารณสุข
ครับ
กรมควบคุมโรคที่เขามีหน้าที่ในการระบุว่าพื้นที่นี้สีอะไร
ครับ
ครับ
และมีการเอาข้อมูล2ส่วนเนี่ยมาแมปกันแทร็กกันแล้วเนี่ย
ครับ
การทำงานระหว่าง DES กับสาธารณสุขทำงานร่วมกันยังไงครับท่าน
ครับ เรามีการประสานงานตลอดเวลาเพราะว่าตัวข้อมูลต่างๆเหล่านี้พอมันขึ้นมาจริงๆมีสพรอีก
อืม
หน่วยหนึ่งนะฮะก็มาช่วยกันเขาก็ช่วยในการพัฒนาแอป
ครับ
และก็ช่วย ประมวลผลจากนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันก็จะถูกส่งไปที่ ควบคุมโรค
ครับ
เขาจริงๆควบคุมโรคนี่มีบทบาทมากนะเขาจะเป็นคนบอกว่า
ครับ
มีใครมั่งที่ติดเชื้อพอเขาได้รับข้อมูลนี้เขาก็จะบอกลงมาว่าผมสมมุติว่าเป็นเม็ดสีแดงนะ
อืม
ครับ
ครับ
เม็ดนี้มันติดเชื้อมาแล้วก็เขาก็จะดูย้อนไปว่าเจ้าเม็ดสีแดงเนี่ยมันไปผ่านเฉียวร้านไหนมั่งตรงไหนมั่งตรงไหน
ไปดูวงโคจรว่าไปไหน
ใช่
มั่ง
อ่าฮะ
ครับ
แล้วในระหว่างทางที่เขาเอาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไปเดินอะไรต่างเนี่ย บางทีเขาไม่ได้เจตนาที่จะปกปิดแต่บางทีมันนึกไม่ออก
<laughs> ผมเข้าใจได้เลย
ถูกไหมฮะ
ไทม์ไลน์ฮะไทม์ไลน์
คือ
ใครจะไปรู้นะ
ใช่บางทีเมื่อวานนี้2
ใช่
โมงเช้าเนี่ยบางทีมันนึกไม่ออกเพราะบางทีมันจำ
ผมเข้าใจ
ครับ
ยิ่งถ้ามันยาวไปนี่ไปกันใหญ่เลยนะท่าน
ไม่ได้
ใช
นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไป่โน่นไปนี่ไปกินข้าวออกไปโน่นไปเล่นกอล์ฟไป ดื่มต่อไป อะไรต่างๆมันมีหลากหลายแล้วต้องมานั่งว่า7
ครับ
โมงไปนี่8 โมงไปนี่8
อืม
โมงครึ่งไปเนี่ยจำไม่ได้แล้วเขาไม่ได้
อืมอืม
อืม
เจตนา
ครับ
นะลืม
ครับ
ก็นี่ไอ้ความลืมเนี่ยมันจะทำให้ คนที่ท่านไปสัมผัสในช่วงเวลาที่ท่านลืม
ครับ
ครับ
เขาเกิดความเสี่ยง
อืม
พอเขาเกิดความเสี่ยงสมมุติว่าไอ้คนที่เราไม่ได้บอกไปในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ไปสัมผัสคนอื่นใช่ไหม
ครับ
ครับ
มันก็ไปละ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเรามีตัวแอปตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะลืม
ครับ
เขาก็จะคอยบอกคนที่ท่านลืมนั่นแหละ
ครับ
จะบอกได้ชัดเจนว่าท่านเข้ามีความเสี่ยงนะอะไรต่างๆนั้นนี่คือการช่วยไม่เฉพาะเรานะ
อืม
อืม
แต่ช่วยสังคมช่วยคนอื่นด้วย
อืม
นะครับต้องคิดอย่างนั้นครับ
อืม ตอนนี้แอปหมอชนะเนี่ยได้ถูกติดตั้งมาสักช่วงเวลาหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
คำถามก็คือผมอยากจะถามท่านว่าทาง DES เองเนี่ยประเมินผลการใช้งานนะครับกับบุคลากรกับประชาชนกับทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ทราบว่าถึงตอนนี้ประเมินผลการใช้งานเป็นยังไง
อืม
พึงพอใจหรือเปล่าครับ
ผมมองว่า พึงพอใจนะสำหรับคนที่ได้รับการ ใช้งานที่ถูกต้องและตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าก็อย่างว่าถ้าคนเขาแบบไม่อยากให้ติดตามอันนี้เขาไปถามเขาอาจจะบอกว่ามันก็นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่คนกลัวมากที่สุดก็คือเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
ข้อมูลส่วนบุคคล
ใช่
บอกที่ตรงนี้เลยย้ำที่ตรงนี้เลยว่าเราจะไม่ยุ่งกับข้อมูลส่วนบุคคลท่านเลย
ครับ
ครับ
แม้แต่บางคนอาจจะถามว่าแล้วมาถ่ายรูปฉันทำไม
อ่า
นะฮะ รูปนั้นก็จะถ่ายแล้วก็จะเก็บไว้ที่เครื่องท่าน
ครับ
จะไม่ได้ถูกเอาไปโน่นนะ
อืมอืม
มันจะมันอยู่ในฐานข้อมูลกลางนะ
ครับ
จะอยู่ที่เครื่องท่านนั่นแหละ
ย้ำอีกครั้งว่าข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
นะฮะ
จะไม่เผยแพร่ สู่สาธารณชน
ครับ ใช
ใช่ไหมครั่บ
เราพูดถึงว่ามีความปลอดภัยในข้อมูลส่วนบุคคลทีนี้ผมถามเรื่องของสัมฤทธิผลกันบ้างครับท่าน
ครับ
พอเรามีคนจะเชื่อว่ามันมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราเจอเช่น active case finding
ใช่
หรือสามารถเจอได้จริงว่ามีแล้วเป็นประโยชน์นำไปสู่การสอบสวนโรคได้
ครับ
ล่าสุดนี้ตัวของสัมฤทธิผลท่านจะอธิบายไงว่ามันได้ผลสัมฤทธิ์จริง
โอ้ยง่ายมากเลย ชัดเจนเลยก็คือว่าเวลา ถามเขาว่ามีไทม์ไลน์ของท่านอะไรต่างๆเนี่ยมันลืมนะ
อืมอืม
ก็ในส่วนที่เห็นชัดเจนเลยเวลาที่ช่วงนี้เขาไม่ได้ไปเนี่ยแต่ตัวนี้มัน track เจอ
ครับ
ว่าท่านไปแวะ สมมุติร้านข้าวเหนียวส้มตำเอาง่ายๆแล้วกัน
อ่า
ครับ
ไปแวะมาแล้วเนี่ยนั่ง
ครับ
จิ้มข้าวเหนียวกับเพื่อนๆอยู่ในช่วงนั้นนะฮะปรากฏว่าคนที่มาเสิร์ฟท่านมานั่งข้างโต๊ะท่านอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้รับการเตือนแต่ตอนนี้ท่านลืม
ครับ
ครับ
อันนี้ชัดเจนเลยแล้วก็ช่วยให้การควบคุมการสอบสวนเนี่ยเราก็จำกัดวงได้รวดเร็ว
ครับ
กลุ่มที่ท่านลืมเนี่ยนะฮะไม่ลืมไม่เป็นไรมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ลืมไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ไปโดยที่
ครับ
ไม่มีการควบคุมเห็นไหมฮะอันนี้ก็แทนที่จะสเปรดเอาไปแบบค่อนข้างไวๆแต่เราก็มีการควบคุมได้เร็ว
ครับ ครับ
ถ้าสังเกตดีๆนะฮะมันก็เป็นการทำงานที่อันนี้อยากจะถือโอกาสนี้ด้วยว่าขอชื่นชมในบุคลากรทางการแพทย์เขานะ
ครับ
เขาทำงานได้ค่อนข้างเร็วมากแอปตัวนี้ช่วยเขาได้เยอะทีเดียวว่า แทนที่เราจะไปสุ่มหาว่า ไปใครมั่งอะไรต่างๆมั่งพวกนี้มันชัดเจนเลยมันจะบอกออกมาเลยแล้วเขาสามารถที่จะวางแผนในการทำงานเร็วมากถ้าเรา บล็อกได้เร็วที่สุดนะมันจะช่วยให้บริเวณหรือว่าการควบคุมเนี่ยมันทำได้ดีและมีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
เป็นอย่างมากครับ
อืมครับท่านทีนี้ผมมาอีกส่วนกันบ้างคนที่เขาโหลดเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
บางคนบอกว่ามันกินแบต เครื่องมันหนักบางทีมันมีบั๊ก เราเวลาการทำงานเพื่อที่จะอัปเดตแอปพลิเคชันตลอดเวลาเนี่ยเราทำกันตลอดนะครับท่าน
ครับครับ ครับ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำตลอดเวลาเพราะว่ามันต้องเปิด GPS เนี่ยก็เข้าใจว่าบางคนบอกว่าโอ้โหมันแป๊บเดียวหมดละเพราะมันต้องใช้พวก
ครับ
GPS พวกบลูทูธอะไรต่างๆนี่จะออนตลอด
บลูทูธต้องออนตลอดเวลา
อืม
เวลา
ครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเราก็ปรับนะ
ครับ
ปรับว่าให้มันกินน้อยลงหน่อยได้ไหมฮะ
อืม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 
แล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ลดลง 30%
ลดลง 30%
นะลดลงจาก
อืม
30% ของ อัตราการสิ้นเปลือง
ครับ
ครับ
นะฮะลดลง
ก็คือไม่ได้กินแบตเตอรี่เหมือนที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับ
ครับ ก็ลดลงนะครับปรับเพราะว่าฟีเจอร์บางอย่างที่มันไม่จำเป็นก็เอาออกไปนะครับเอาออกไปก็ทำให้การกินแบตอะไรต่างๆลดลง
ครับ ครับ
นอกจากนี้เนี่ย ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ท่าน ทางกระทรวงนะครับได้โดยอดีตท่านรัฐมนตรีนะครับท่านได้ไปเจรจานั่นก็คือเรื่องของตัวที่มันเป็น
ครับ ครับ
Data
ครับ
Data ในการที่จะส่งต่างๆอันนี้ฟรีเขาไม่คิดนะฮะเขาไม่คิดก็โดยความร่วมมือจากทาง
อ๋อครับ
vendor ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านนี้
ครับ
ถ้ามาจากแอปหมอชนะต่างๆนี้เขาไม่คิดตังค์นะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณไว้
อืม ช่วยชาติ ครับ
ณที่นี้ด้วยนะครับผม
ในแอปหมอชนะเนี่ยครับท่านรอง
ครับ
สมมุติถ้าเราผ่านพ้นวิกฤตของโควิด -19 ไปแล้วไม่ทราบว่าทางกระทรวง DES มีแนวทางที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ต่อไปในทางด้านไหนบ้างครับ
เรายัง keep ไว้อยู่นะแล้วก็ยัง
ครับ
maintain มีการดูแลแล้วก็จะมีการปรับต่อไปเพราะว่าอย่าลืมว่าต่อไปภายภาคหน้าเนี่ย
ครับ
นะตอนนี้ถ้าหลายๆท่านอาจจะได้ยินThailand Plus อะไรเข้าไปใช่
ครับ
อืม
ไหมครับ สำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ไม่แน่ว่าแนวโน้มต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้หลายๆหลายๆแอปแต่ว่าตอนนี้เรายังแบ่งกันอยู่นะขออนุญาตทำความเข้าใจแต่ว่าหลังจากที่
ครับ
เข้ามาเนี่ยไอ้ตัวหมอชนะเองเนี่ยบางทีก็ยังมีบทบาทอยู่
ครับ
มันไม่ได้หมายความว่าจะดูแลเฉพาะเรื่องโควิด
ครับ
โรคอื่นก็ดูได้
ครับ
นะครับแล้วประโยชน์อื่นหลากหลายต่างๆที่สามารถเอามาใช้งานเนี่ยก็ยังทำได้เพราะฉะนั้น
อืม
ทางภาครัฐเองก็ยังเอาแอปพลิเคชันตัวนี้ยังไว้ใช้งานอยู่นะครับ
ครับ
มัน ไม่แน่คราวหน้าอาจจะไม่ใช่นี่อาจจะมีตัวใหม่ขึ้นมาซึ่ง
อืมอืม
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับก็ไม่ต้องมานั่งเขียนใหม่คิดใหม่
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ครับ
พวกนี้คือเรามี แอปที่ใช้งานอยู่แล้วแล้วมีทีมพัฒนาของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่อะไรต่างๆเข้าไปใหม่ๆมันก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อืมทีนี้อยากจะให้ท่านลองฝากท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งนะครับว่าแอปหมอชนะเนี่ยเราควรจะดาวน์โหลดไหมดาวน์โหลดแล้วมีประโยชน์อะไรนะครับขอสั้นๆนิดหนึ่งครับ
อืมนะครับ อืม
โอ้ผมจะบอกว่าควรเลยนะฮะ
ควรเลยนะ
อ่า
ต้องใช้แบบนี้เลยเพราะว่ามัน
<laughs> ควร
ผมมาโหลดแล้วพี่กรณ์โหลดยัง
โหลดแล้ว
โหลด
เออ
ผมยังบอกเสมอว่าไอ้ตัวนี้ย้ำทีว่ามันเป็นแอป
ครับ
พ่อบ้านจะไปกลัวว่ามันเป็นแอปใช้ติดตามตัวจริงๆไม่ใช่
อืม
มันเป็นแอปพลิเคชันที่คอย
อ๋อ
ไม่ให้เราหลงทาง
ครับ
นะครับคอยปกป้องเราจาก
ครับ
เส้นทางที่เราจะไปในทางที่มัน
เสี่ยง
เสี่ยงนะครับไปในกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยหรืออาจจะไปแล้วก็ตามแต่ว่ามันจะบอกเรา
ครับ ครับ ครับ
อย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่า ร้านนี้มีคนเข้ามา100 คน
ครับ
แล้วบังเอิญว่าในร้านนั้น
สักคนหนึ่ง
มีคนเป็น
อืม
นะไอ้100 คนเนี่ย มีคนโหลด 20นะฮะมี20คนนี่ปั๊บวันรุ่งขึ้นเขารู้
ครับ
รู้ตัวละรู้ตัวละ
แล้วว่าตัวเองเป็นอย่างนี้แต่ไอ้80 คนเนี่ย
ครับ
บางทีก็ไม่ได้ดูข่าว
อ
ไม่ได้เนี่ยืต้อง
อืม
ม
ไปต่างจังหวัดไปโน่นไปนี่ต่างๆเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยก็เป็นการไปเผยแพร่ต่อไปอีก
อืม อืม
ครับ
เห็นไหมนี่ความ
อืมอืมอืม
แล้วก็พอรู้ตัวอีกทีนึงหลังจากที่ดูข่าว3 วันไปแล้วว่าตัวเองอยู่กลุ่มเสี่ยงตอนนี้กังวล
ครับ
ครับ
เห็นไหมแทนที่จะรีบไปหาหมอก็ปล่อยเวลาผ่านไป3 วันตอนนี้อาจจะไปติดลูก เมียพ่อแม่อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วอันนี้คือสิ่งที่
ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้อีกอ๋อ ครับ
ต้องบอกว่าควรนะต้องโหลด
ต้องโหลดนะครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ
นะครับผมเชื่ออย่างนะครับว่าอัตราการแพร่ระบาดของโควิดที่บ้านเราอยู่ในระดับที่ต่ำมากถ้าเทียบกันกับประเทศอื่นนะครับและนอกเหนือไปจากนี้ประเทศไทยนอกเหนือจะได้รับการยอมรับจากต่างประเทศส่วนหนึ่งเลยคือนวัตกรรมในการที่เรานำเอามาใช้เนี่ยนะครับได้รับการยอมรับจากทั่วโลกกันด้วยต้องยอมรับว่าไทยชนะก็ดีหมอชนะก็ดีถือเป็น2กลไกสำคัญมากๆนะครับที่ได้รับคำชื่นชมและทำให้เวลานี้บ้านเราถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับการยอมรับว่าควบคุมโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีเพราะนั่นคือเรามีเทคโนโลยีที่ดีอยู่เบื้องหลังนั่นเองครับ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านรองปลัดเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านมากครับ
ขอบคุณครับท่านรองครับ
ช่วง Tech Question Tech Question กับคำถามเด็ดๆ ประจำสัปดาห์นี้นะคะ แอปพลิเคชันหมอชนะเข้าถึงข้อมูลอะไรบ้าง ระหว่าง A ตำแหน่งผู้ใช้หรือ Location หรือว่า B IG Story ถ้าทราบคำตอบแล้วสามารถร่วมสนุกได้นะคะที่ Facebook Fanpage All Around Tech แล้วถ้าคุณเป็นผู้โชคดีจะได้รับของที่ระลึกน่ารักแสนเก๋จากบริษัทออมรอนเฮลท์แคร์จำกัดค่ะ
ผมยกตัวอย่างที่เรากำลังจะทำอีก1 ใน 9 โครงการเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ย ปัจจุบันเราไม่สามารถมีหมอไปในทุกจุดที่มีอุบัติเหตุ
ครับ
แต่ทันทีที่บุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์ไปถึงอุบัติเหตุใส่แว่นที่เรากำลังจะผลิตขึ้นเนี่ย
ครับ
ภาพที่เขาเห็นโดยผ่านแว่นนั้นเป็นภาพเดียวกับที่มาปรากฏหน้าจอที่ตัวโรงพยาบาลศิริราช
ซิงค์กัน real time อย่างนั้นเลยนะอาจารย์
จะเป็นแบบนั้นเลย
โอ้
ขณะเดียวกันข้อมูลชีพจรความดันอะไรจิปาถะทั้งหมดมันจะถูก interpret ด้วย AI เพื่อกำหนดสกอร์คือคะแนนอันตรายของการบาดเจ็บอันนั้น
ครับ
เพื่อบอกว่า รีบให้น้ำเกลือได้แล้ว
ครับ
สิ่งเหล่านี้เรากำลังจะเทรนเพราะฉะนั้น 5G บวกกับ AI สองอย่างนี้ผสมกันเนี่ยจะทำให้การรักษาณจุดเกิดเหตุการรักษาที่บ้านต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเฉียบพลัน
ครับ
ทันกับเวลา
อืม